ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Your Cars แหล่งรวมของเครื่องจักรทรงพลัง ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความแข็งแกร่งมาบรรจบกัน ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเจาะลึกยานพาหนะทรงพลัง ไม่ว่าจะบนถนนหรือในสนามรบ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากรถยนต์ทั่วไป มาสู่บางสิ่งที่หนักหน่วงและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม นั่นคือรถถังที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด ของประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบหก สุดยอดนวัตกรรมการทหารยุคใหม่เจ้ายานเกราะนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสงคราม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางอุตสาหกรรมและความเป็นอิสระด้านกลาโหมของไทย รถถัง T สี่ร้อยสี่สิบแปด ถูกเปิดตัวครั้งแรกในงาน Defense and Security Expo สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงเทพมหานครโดยพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ดี ที ไอ ร่วมกับพันธมิตรต่างชาติเป้าหมายคือการผลักดันให้ T สี่ร้อยสี่สิบแปด เป็นกำลังหลักของกองทัพบกไทยภายในปี สองพันสามสิบ และยังถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าไทยพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ระดับโลก ดีไซน์ของ T สี่ร้อยสี่สิบแปด โดดเด่นทันสมัยตัวถังออกแบบในรูปแบบมุมเหลี่ยมคล้ายยานล่องหน ใช้เกราะคอมโพสิตพิเศษที่ประกอบด้วยเหล็กกล้า เซรามิกและกราฟีนเพื่อให้ทนทานต่อกระสุนทะลวงเกราะและอุปกรณ์ระเบิดแรงสูง ป้อมปืนแบบโปรไฟล์ต่ำช่วยลดโอกาสการถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ และยังติดตั้งระบบป้องกันตัวแบบ Active ที่สามารถทำลายจรวดหรือกระสุนที่พุ่งเข้ามาก่อนถึงตัวรถ เพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบอย่างมาก ด้านขุมพลัง T สี่ร้อยสี่สิบแปด ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดดีเซลไฟฟ้า สามารถเคลื่อนไหวเงียบๆในโหมดไฟฟ้าเพื่อภารกิจลอบเร้น และใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี สิบสอง ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าเมื่อต้องการพลังเต็มพิกัด ความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และ สี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง บนภูมิประเทศทุรกันดารระยะทำการกว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้สามารถปฏิบัติการระยะไกลได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักอยู่ที่กว่า ยี่สิบห้า แรงม้าต่อตันช่วยให้ตัวรถมีความคล่องตัวสูง ระบบการสะเทือนแบบไฮโดรพอนีเมติกแบบปรับได้ ทำให้รถสามารถปรับระดับความสูงต่ำ และเอียงตัวตามสภาพพื้นดินเหมาะกับทุกภูมิประเทศตั้งแต่ป่าเขาพื้นดินโคลนไปจนถึงเศษซากในเมือง อาวุธหลักของ T สี่ร้อยสี่สิบแปด คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบรองรับกระสุนหลากหลายชนิดเช่นกระสุนเจาะเกราะกระสุนแรงระเบิดสูงและจรวดนำวิถีนอกจากนี้ยังมีระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติ เพิ่มความเร็วและลดจำนวนลูกเรือ อาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร แบบควบคุมจากระยะไกลบนหลังคาสำหรับต่อสู้กับเป้าหมายทางอากาศหรือกำลังพลภาคพื้น ระบบตรวจจับและควบคุมการยิงขั้นสูงติดตั้งมาครบ ทั้งกล้องตรวจจับความร้อนระบบเลเซอร์วัดระยะและกล้องมองกลางคืนทำให้สามารถรบได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ทุกสภาพอากาศ สิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันคือระบบสงครามดิจิทัล T สี่ร้อยสี่สิบแปด สามารถเชื่อมต่อกับโดรนหน่วยลาดตระเวนและศูนย์บัญชาการเพื่อรับส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ พร้อม เอ ไอ วิเคราะห์ภัยคุกคามลำดับเป้าหมายและแนะนำมุมการโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ภายในตัวรถได้รับการออกแบบเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายของลูกเรือ ประกอบด้วยที่นั่งกันแรงระเบิด ระบบดับเพลิงอัตโนมัติและระบบปรับอากาศลูกเรือ สาม คนได้แก่ผู้บังคับการคนขับและพลปืนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาพแวดล้อมสุดโหด โครงการผลิต T สี่ร้อยสี่สิบแปด มีเป้าหมายสร้างกว่า สองร้อย คันภายในปี สองพันสามสิบ เพื่อทยอยแทนที่รถถังรุ่นเก่าที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน และยังมีการพูดคุยเกี่ยวกับการส่งออกให้กับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนที่กำลังมองหารถถังประสิทธิภาพสูงในราคาที่เหมาะสม แล้วอะไรที่ทำให้ T สี่ร้อยสี่สิบแปด น่าจับตามอง เพราะนี่คือการเริ่มต้นของยุคใหม่ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มักพึ่งพาการนำเข้ายุทโธปกรณ์จากต่างชาติ แต่วันนี้ประเทศไทยแสดงให้เห็นว่าเราสามารถพัฒนาเองได้ด้วยเทคโนโลยีระดับโลก T สี่ร้อยสี่สิบแปด คือพลังอำนาจที่ขับเคลื่อนด้วยมันสมองของคนไทย สร้างโดยไทยและพร้อมจะต่อกรกับโลก หากคุณหลงใหลในเทคโนโลยียุทโธปกรณ์หรือวิศวกรรมเครื่องจักรหนัก T สี่ร้อยสี่สิบแปด คือผลงานที่คุณไม่ควรมองข้ามเพราะมันไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคืออนาคตขององค์การรบภาคพื้นดินในภูมิภาคนี้ ขอบคุณที่รับชม Your Car ช่องที่นำเสนอไม่ใช่แค่รถยนต์แต่ทุกอย่างที่มีล้อและพลังอำนาจ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจด้านเทคโนโลยีการทหารแล้วพบกันในตอนต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรต่อไป